ไหมคะ
ครับผม
<laughs> พร้อมมากตอนนี้ใช่ไหมคะ
พร้อมมากฮะเริ่มตื่นเต้นแล้วเพราะเห็นคนเยอะๆว้าวคนเยอะจริง
ได้ ความรู้สึกที่มาร่วมงาน
ตอนนี้ตื่นเต้นอยู่ฮะเพราะว่าคนเยอะมากแล้วเมื่อกี้แบบมีคนถ่ายรูป ไม่แน่ใจมุมแบบสูงๆสักมุมบน BTS มั้งฮะแล้วแบบเห็นคนแบบเต็มเลยแล้วเอามาให้ผมดูอย่างเงี้ยก็ผมก็แบบ โหคนเยอะมากตื่นเต้นครับผมแล้วก็แบบเป็นแบบงานเขาดาวน์อีกครั้งหนึ่งที่เรามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออแบบห่างหายมานานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็กลับมาอีกครั้งก็ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ครับ
แล้วสำหรับโชว์พิเศษที่แฟนๆจะได้เห็นวันนี้
ครับก็จริงๆก็จะมีเพลงพิเศษพิเศษมาแบบมอบให้ที่ยังไม่เคยเล่นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบอยากให้ทุกคนได้รอติดตามครับ
มีเตรียมโชว์แบบสนุกสนุกมามากน้อยแค่ไหนคะวันนี้
ต้องรอดูครับผมแต่ว่าแบบเป็นเพลงพิเศษที่พวกผมไม่เคยเล่นอย่างแน่นอนครับผมก็
เป็นเพลงใหม่ที่เพิ่งจะออกมาหรือเปล่า
อ่า
เรามีซิงเกิลใหม่ด้วยหรือเปล่าคะ
มีซิงเกิลเราด้วยแล้วก็มีแบบเพลงพิเศษเป็นแบบเซอร์ไพรส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
แล้ววันนี้มีเตรียมแบบออกสเต็ปท่าเต้นมาโชว์หน่อยได้ไหม
อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าแบบวันนี้เราแบบก็มาแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยแบบมีแบบแต่ว่ามีแบบเพลงเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเพลงพิเศษจริงๆอาจจะมาแบบ mood แบบชิลๆขึ้นรับแบบปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
ปีนี้เรียกได้ว่ามาขึ้นเวทีของพารากอนเวทีใหญ่ด้วยเวทีนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็อย่างที่บอกครับผมตื่นเต้นครับเพราะว่าตั้งแต่ที่มา sound check เมื่อเช้าแล้วก็แบบไม่คิดว่าเวทีมันจะใหญ่ขนาดนี้นะแบบตอนขึ้นเวทีเมื่อเช้าก็รู้สึกว่าแบบโอ้โห มันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะมากเหมือนกันนะแบบมีทั้งแบบแคทวอล์กเดินออกไปตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบแล้วแบบยิ่งมาตอนเนี้ยคือเมื่อเช้าพอมันไม่มีคนเราแบบเรารู้สึกว่าเออคนมันคงไม่ได้เข้ามาได้เยอะเพราะว่าเขาแบบกั้นไว้เยอะด้วยฮะแต่แบบตอนนี้เหมือนพอเขาเปิดหมดเลยเนี่ยมันดูเยอะมากคนดูเยอะมากก็แบบ
ยังโล่งๆอยู่
ดีใจครับผมที่เราได้มามีส่วนร่วมกับอะไรแบบนี้ครับผม
แล้วช่วงปีใหม่ช่วงนี้รับงานเยอะไหมคะ
เยอะอยู่เออแต่ว่าจริงๆก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการทำงานของปีนี้แล้วครับผมซึ่งเราก็ได้พัก2-3
เรามีเดินสายงานปีใหม่เยอะไหม
วัน <laughs> เราก็กลับมาทำงานต่อครับผม
เหมือนจะได้พักเยอะใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าเหมือนว่าปีนี้ก็ไม่ได้ plan ว่าจะไปแบบเที่ยวหรือหยุดช่วงปีใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมอาจจะไปหลังจากนั้นเลยอะไรเงี้ยครับ
ได้ไงให้ไอซ์ฝากแฟนๆมาร่วมงานเขาดาวปีนี้หน่อยค่ะ
ครับ ครับผมก็อยากจะฝากแฟนๆทุกๆคนนะครับผมเข้ามาร่วมสนุกกันในงานเขาน์ดาวน์ของพารากอนนะครับผมก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะขึ้นแล้วก็ฝากทุกๆคนเข้ามาแบบให้กำลังใจมา support กันแล้วก็มาสนุกไปด้วยกันถ้าเกิดใครแบบไม่ได้มี plan ไปไหนก็มาแบบมาชิลๆมาฟังเพลงกันที่พารากอนพาร์คพารากอนได้ครับผมฝากไว้ด้วย ครับ
ถามถึงผลงานช่วงนี้หน่อยค่ะถ่ายละครไปถึงไหนแล้วละครใกล้
ครับ จริงๆถ่ายจบแล้วครับผมแล้วก็เขาว่ากันว่าแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนยังไม่ได้มีวัน
on หรือยังคะ
confirm ครับผมว่าจะเป็นต้นปีหน้าแบบใกล้ๆนี้เลยก็คือแบบอีกนิดเดียวจะได้ดูกันแล้วครับผมแล้วก็ถ่ายเสร็จไปหมดแล้ว ตัดก็ได้ข่าวมาว่าเกินครึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ หลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจะอัปเดตให้ผมฟังเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันจะยังไงแต่ก็กำลังรออยู่ครับผมเพราะว่าแบบมันก็ใกล้แล้วแล้วก็เป็นอะไรที่ถ่ายมานานที่เล่นกับทั้งพี่เจมส์จิแล้วก็พี่โบเมลดาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รอฝากไว้ด้วยนะครับผมโลกหมุนรอบเธอครับ ช่อง 3
แล้ว
ปีหน้า
ครับ
สำหรับ
แฟนๆจะได้รับชมแน่นอน
ปีหน้าใช่ครับ
ใช่สำหรับซิงเกิลงอนงอนตลอดเห็นยอดวิวก็ยังพุ่งเรื่อยๆ
ครับ เออก็ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะ2 ล้านแล้วครับผมก็เหมือนผมเช็คล่าสุดน่าจะแบบ 1.7 มั้ย1.7 กว่าๆเกือบเกือบ 1.8 อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากฝากทุกคนเข้าไปดูกันด้วยครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ได้เล่นให้ทุกคนฟังสดๆหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครชอบก็ฝากเข้าไปกดดู MV กันสัก 30 วิแรกก็ดีฮะ 30 วิเนี่ยแค่นั้นผมพอใจแล้วแค่30 วิแรกผมก็พอใจแล้วเอาแบบไม่ข้ามด้วยนะเอาแบบดู30 วิแล้วผมก็จะได้1วิวแล้วผมก็ ผมขอบคุณกับทุกคนมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเพลงแรกได้เสียงตอบรับขนาดนี้มีแผนที่จะมีผลงานซิงเกิลต่อไป
โอ้ยทำเสร็จแล้วครับแบบตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการเตรียมถ่าย MV ครับผมเพราะว่า จะเหมือนเรียกว่าอะไรอะ กลับมาจากปีใหม่กลับมาจากการหยุดอย่างเงี้ยก็จะถ่ายเลยจะถ่าย MV ตัวใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยผมตอนนี้ก็เป็นช่วงแบบการเตรียมตัว
แนวเพลงจะเป็นแบบไหนหรือว่าแตกต่างกับเพลงงอนตลอด
เออก็มีความแตกต่างครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าด้วยความที่ครั้งเนี้ยผมทำเป็น EP มันก็จะมี mood and tone อะไรบางอย่างที่ยังมีความเหมือนสอดคล้องกันอยู่อะครับผมแต่ว่าก็มีเป็นเพลงที่แตกต่างอย่างแน่นอน เราไม่มีทางทำเพลงเหมือนเดิมอยู่แล้วแหละเราไม่น่ามาแบบเลเก้ห้าเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าได้ขนาดนั้นเออ
แล้วเพลงนี้จะมีแบบว่า challenge ท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยไหมคะให้แฟนๆมา
โอ้ยแน่นอนคือผมคือผมบอกเลยว่าแบบงอนงอนตลอดเป็นเพลงที่เหมือนเราก็
challenge
challenge แบบคิดท่ามาง่ายๆ แบบทุกคนน่าจะเต้นตามกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงนี้ผมขอแบบเพลงถัดไปที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับก็ผมขอแบบเต้นแบบ ผมอ่ะขอเต้นยับ ผมอยากเต้นให้มันสะใจตัวเองผมไม่ใช่ผมอยากแบบเต้นผมอยากแบบขยับร่างกายเยอะๆก็
เออ อยากออก step dance แบบเต็มที่เลย เออ
ถ้าเกิดใครมา challenge กันได้ก็อยากให้ challenge แต่ว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมีเวอร์ชันง่ายๆให้ทุกคนได้เต้นกันด้วยครับผมเออ
เรามีแบบ challenge เรามีแบบ challenge ไหมว่าได้เท่านี้เท่านี้เราจะมีอะไรแบบพิเศษให้แฟน
อย่าง อย่างงอนตลอดจะ 2 ล้านเนี่ยแสดงว่าเตรียม
อ๋อ
ๆค่ะ
มี challenge มา
ไม่เอ้ยผมทำไปแล้ว คือไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าตอนครบ1 ล้านผมพาแฟนๆแบบกลุ่มเล็กๆไปเลี้ยงหมูกระทะครับผม
อ๋
ใช่ใช่ก็แบบไปมีแบบกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแบบกินหมูกระทะชิลๆกันมาเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วแบบช่วงนั้นก็เป็นช่วงอากาศดีด้วยก็แบบพอดีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรแต่ว่าแบบจริงๆไอ้หมูกระทะตอนนั้นนะคือผมมีความพูดเล่นๆด้วยนะแต่ว่าแฟนคลับคือแบบ
เออ ว่าแฟนคลับอยากไปจริง
เออแฟนคลับแคปแล้วเอามาฟ้องเอามาฟ้องลงแบบทุกที่เลยว่าแบบเนี่ยเคยพูดไว้แล้วแล้วทำไมไม่ทำอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ไหมสัญญาแล้วต้องเป็นสัญญา
ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออถ้าเกิดเราให้คำเขาไปแล้วเราแบบเราจะมาผิดคำไม่ได้อะไรเงี้ยตอนนี้ผมเลยผมไม่พูดอะไรแล้วผมไว้ก่อนไม่รู้ว่าทำอะไรได้ไม่ได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยครับผมเออ
อ้าวแล้วถ้าเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ที่จะปล่อยนี้ต้องมี challenge แบบแปลกๆไหมหรือเปล่า
ผมขอ10 ล้านนะถ้างั้น10 ล้านเดี๋ยวเราทำอะไรสักอย่างแต่เราจะไม่พูดไปก่อน
เออ
<laughs> เพราะเดี๋ยวเราโดนบังคับพูดเออต้องทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
อ่าโอเค
<laughs>
โอเคถ้างั้นฝาก ผลงานนิดนึงค่ะ
โอเคครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับผมกับละครเรื่องใหม่ของผมที่กำลังจะ on นะครับผมชื่อว่าเรื่องโลกหมุนรอบเธอนะครับผมก็เล่นกับทั้งพี่โบเมลดาแล้วก็พี่เจมส์จิด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยน่าจะมาประมาณช่วงต้นปีหน้านี้แล้วนะครับผมก็อยู่ทางช่อง3ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วก็ฝากเพลงของผมด้วยนะครับผมจริงๆผมกำลังทำ EP อยู่ซึ่งงอนตลอดที่ปล่อยไปแล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน EP นั้นแล้วก็จะทำทั้งหมด5เพลงครับผมเพราะฉะนั้นจะเหลืออีก4เพลงในปีหน้าที่ทุกคนจะได้ฟังกันก็อยากจะฝากทุกคนติดตามไปด้วยนะครับผมกับช่อง icepariss Entertainment นะครับผมในทุกๆโซเชียลมีเดียเลยก็ฝากไปกดติดตามไปฝากแบบ support กันไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ